สวัสดีค่ะ เรามารีวิวแพทเทิร์นนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นเสื้อ ตัวเสื้อน่ะ ง่ายๆ เป็น คอตั้งแล้วก็เจาะรูนะคะ แพทเทิร์นจะให้ไปแบบนี้นะ ให้เกรนผ้า อันนี้กลางหน้า อันนี้คือเกณฑ์ผ้า อันนี้คือเจาะรูนะ ถ้าเราตัดซับในด้วยอ่ะ ถ้าเราตัดที่แบบมีซับในเราก็เอาซับในเย็บกลับ ไปเลยนะ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการ เข้าขอบคอนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ ตัดซับในนะคะ เราทำเสื้อไม่มีซับในเราก็เอาสาบมาเจาะนะคะ สาบนี่แม่หมอไม่ได้ทำแพทเทิร์นให้นะ ก็คือเอาผ้าอัดกาวก็ได้เท่านี้ เอามาเจาะเจาะเสร็จแล้วเราก็แต่งรูปให้สวยเนาะ แต่งรูปให้สวยเสร็จแล้วเราก็รอเข้าคอ เลยนะคะ คือแพทเทิร์นส่วนเจาะนี่แม่หมอไม่ได้ทำให้นะ ว่าเราก็ใช้ผ้าอื่นเจาะไปเลย เจาะไปง่ายๆเลยนะคะ ชิ้นถัดไป ก็จะเป็นชิ้นหน้าเหมือนกันเนี่ยชิ้นหน้านะคะ อันนี้ก็จะให้ไปว่าตัดผ้า2ชิ้นนะ นี่คือเป็นชิ้นหลัง ชิ้นกลางหลัง นะคะ อันนี้ติดซิปนะ ติดซิปเนี่ย สามารถเผื่อแค่เซนเดียวได้ แล้วก็อยากได้ที่แบบว่า ตะเข็บใหญ่กว่านี้ก็ตัดเอาแล้วกัน แต่แม่บอกว่าตัดแค่เซนเดียวอะ่ะ <laughs> มันง่ายดี วาง แล้วก็เย็บเลย ตะเข็บมันเวลาเราทำตะเข็บเสื้อไม่ใหญ่อะ่ะ มันจะไม่เห็นเงานะคะ เนี่ยถ้าเราตัดพอดีขอบซิปเนี่ย มันจะไม่มีเส้นเยอะ เวลาเรารีดมันจะขึ้นเฉพาะรอยที่เป็นนูน เพราะว่าส่วนนี้เรา ไม่ค่อยได้แก้หรอก ไม่แกะเราก็แก้ด้านข้างนะคะ ถ้าอยากให้สวยก็คือทำตะเข็บเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิด ไม่มั่นใจอะไรก็เผื่อใหญ่กว่านี้ได้นะจ๊ะ อันเนี้ยเผื่อตะเข็บเดียวเนี่ยมันจะเย็บง่ายด้วยแล้วก็สวยด้วยนะคะเผื่อตะเข็บเล็กๆ พอดีซิปนะคะ ทีนี้ซิปเนี่ยแม่หมองแนะนำ <coughs> ให้ติดเป็นซิปถอดได้หรือว่า ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะซิปถอดได้ แต่ว่าเป็นเสื้อสั้นแบบนี้แม่หมองจะใส่ซิปซ่อนยาวมาแล้วก็ พับหักขึ้นไป ติดตะแปะไว้นะคะติดตะแปะไว้ตรงนี้ ใส่ซิปใส่ให้หัวซิปอยู่ ใส่ให้หัวซิปอยู่ตรงเนี้ย สัก1 เซนจากชายขึ้นไป ใส่ขึ้นไปนะคะ โอ้ยใส่ให้ห่างซิป <laughs> ให้ตรงจุดเนี้ยให้มันมีรอยแหวกอยู่นิดหน่อยเวลาเราพับหางซิปขึ้นมา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เข้าซิป สมมติเราเข้าซิปเนาะ ให้มันเหลือ อันนี้ซิปมันสั้น ให้มันเหลือยาวเพื่อที่จะแบบเสร็จแล้วให้เราพับขึ้นมา เก็บไว้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแม่หม่องทำแม่หม่องก็จะเข้าซิปถึงแค่ตรงนี้ พับตรงนี้ขึ้นไป เข้าซิป ถึงแค่ตรงนี้นะคะ เวลาเราเย็บติดมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะมิดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราติดยาวสุดแบบนี้ เวลาเราพับมา มันจะไม่มิดเนาะ มันจะไม่มิด มันไม่สวย แล้วก็ ใส่แค่นี้ ตรงนี้ก็จะมีรอยแหวกอยู่นิดหน่อย นิดหน่อย มันจะดูดีกว่านะ โอเค อันนี้ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเขาละ อันนี้ก็ชิ้นหลังเหมือนกันนะคะ ก็ชิ้นหลังก็จะประมาณนี้ ก็จะให้เกณฑ์ผ้าไปเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ให้เกณฑ์ผ้าไปแล้วก็ตัด2ชิ้น ตัด2ชิ้น อันนี้เป็นคอ นี่เป็นคอนะคะ คอนี้สามารถตัดผ้าอัดกาวตัด2ชิ้นนะคะ แล้วก็เข้าไป อันนี้กลางหลัง อันนี้ก็อยู่ด้านหน้า คอนี้จะลึกนิดหน่อยนะคะ ตามแบบเขาจะค่อน ลึกนิดหน่อย จะไม่แบบว่าโอบคอแบบชิดๆคอ ตรงด้านหน้าเนี่ยจะลึกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะโอบกดลง โอบกดคอลง โอบกดคอลงแล้วก็ ตั้งขึ้นไปด้านหลังนะคะ จะเป็นลักษณะที่แบบคอกดนะคะ ตัวนี้ สามารถใช้ผ้าอัดกาวตัด2ชั้น ชั้นหนึ่งอยู่ข้างนอก ชั้นหนึ่งอยู่ข้างใน แต่ว่าแม่หมองแนะนำข้างในก็ใช้ผ้าบางนะ อย่าใช้ตัวเดียวกันนะ ใช้ผ้าบางกว่า นะ อัดกาวให้มันดูเด้งๆหน่อยแล้วก็ พับเข้าไป อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครนะ ถ้าใครชอบที่แบบทรงดีๆ ทรงอยู่ตัวทรงก็ใช้ผ้า เคมีได้ เคมีก็ตัดแค่ใจมันตรงนี้ แล้วก็ตัดผ้า สำหรับ เนี่ยใช้เคมีมีกาวก็ได้นะคะ บางคนไม่ชอบหนาๆ ไม่ชอบแข็งๆ ก็ใช้ผ้ากาวไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เคมีอ่ะมันจะเย็บง่าย เย็บง่ายตรงไหน รูปมันจะเสมอกัน มันจะไม่ยืดแล้วไง มันจะไม่ยืด รูปคอมันจะเสมอกัน มันจะคม แต่ว่าถ้าเราใช้ผ้ากาวอ่ะ มันก็จะมีความยืด เราต้องประคองดีๆนะคะ เวลาเย็บเราต้องเช็คดีๆนะ แต่ว่ามันก็จะมีเสน่ห์ต่างกัน อันนึงมันก็จะดูนุ่มนวล อีกอันนึงมันก็จะดูคมนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เรามาถึง แขนนะคะ แขนกีบมะเฟืองมะไฟละไมละมุดนะคะมองว่า แขนกาบหมากกาบลางมากกว่า อันนี้ นี่ก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะแม่หม่องจะนับจากซ้ายไปนะ เพราะว่าแพทเทิร์นแม่หม่องจะด้านหน้าจะอยู่ด้านขวานะคะด้านขวาของตัวเรา อันนี้คือด้านซ้าย ด้านซ้ายนี่จะเป็นชิ้นหลังนะแม่หม่องก็จะให้หนึ่ง อยู่ที่ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังให้เป็นเบอร์1 2 3ไปเนี่ยชิ้นหลัง ชิ้นหลัง เบอร์1เป็นชิ้นหลัง2 3 ให้เป็นชิ้นหลัง แบบนี้นะคะ ก็จะต่อกันตามหมายเลขนี้เลยนะคะ เวลาทำ ตัดไว้นะเดี๋ยวลืม แล้วก็4 5 6 7 8นะคะ ทั้งหมด ตัวกลีบเนี่ยจะเป็น8กลีบ เย็บเสร็จแล้วอ่ะมันจะมี กลีบอยู่ที่7นะคะ เลขสวยๆ7ครบสัปดาห์พอดี วิธีเย็บคร่าวๆก็แม่หม่องลงคลิปให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขอบแขนนะ ขอบแขนแม่หม่องก็จะให้กระดุมไปด้วย เอาเนี้ยเป็นชิ้นหน้านะคะ อันนี้เป็นชิ้นหลัง ตัด2ชิ้น อันนี้แม่หม่องก็จะเผื่อให้ว่าเผื่อยื่นไว้ด้วย เผื่อแบบแขนเล็กแขนใหญ่อย่างนี้ ก็จะเป็นขอบแขนแบบนี้นะ สั้นยาวเราตัดได้ อันนี้ถ้าสมมุติว่าอ๋อรู้สึกว่ามันยาวเราก็สามารถตัดขึ้นได้ แล้วก็กินนี้เข้าไปเลยนะ แม่หม่องก็จะบอกอีกอันนึง เนื่องจากว่าเราจะต้องเย็บพวกนี้นะคะ เย็บกลับพวกนี้เพื่อที่จะเป็นเนื้อสำหรับ เป็นเนื้อวงแขนนะคะ มันอาจจะกินเข้าไปหายไปหรือว่าอาจจะยืดออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเนี้ยเวลาเราเข้าอาจจะไม่พอดีนะ อาจจะไม่พอดีวงแขนเราสามารถกินเข้าไปได้ กินได้ แล้วก็ขยายได้ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาใหญ่อยู่แล้วนะ จะไม่มีปัญหาเรื่องตึงนะคะ สามารถเก็บเข้าไปได้เลย ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เก็บเข้าไปเลย ถ้าสมมุติว่าแขนมันใหญ่ไป ถ้าแขนมันยาวไปเราก็เก็บให้สั้นได้นะ เก็บทุกอัน เก็บเท่ากัน เก็บเข้าไปแบบนี้นะ เก็บเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ขีดอันเนี้ย ใหม่ แต่งเส้นใหม่แบบนี้ ได้ หรือว่าเราจะเก็บตรงนี้ปุ๊บ เก็บให้สั้น สามารถเก็บให้สั้นปุ๊บแบบนี้ แล้วเราก็ตีเส้นนี้กินเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ยง่ายๆ ตีกินเข้ามา ให้มันชิดอันนี้ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เอากีบนี้ ตีกิน ตัดขึ้นไปเลยแบบนี้ แล้วเราก็เย็บอันเนี้ย ความเรียวก็อันนี้ก็จะเรียวมานี่เลย ไม่มีปัญหา เย็บเรียวมานี่เลยนะ ถ้าเกิดมันกว้าง เราก็เย็บ ปลายแขนเข้า แบบนี้ อันนี้ไม่มีปัญหานะเนี่ย ว่าสั้นๆยาวๆเรื่องพวกนี้เราสามารถปรับไปให้สั้นกว่านี้ได้นะคะ สามารถปรับให้สั้นยาวได้ โอเค อันนี้คือเป็นแขนยาวนะ จบแล้ว ก็จะประกอบด้วยประมาณนี้นะ โอเค บ๊ายบาย